อันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่หนึ่ง มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ พี่น้องต่างชาติหลายครับ ที่เห็นมื้อนี้ก็ เมียนมาหลายครับพี่น้องเมียนมาหลาย มาหลายเพราะว่าเพิ่นหยุดเด้แม่นบ่ล่ะหยุดวัน หยุดวันขึ้นปีใหม่เนาะวันที่หนึ่งเนาะ อันนี้สวนนงนุชครับสวนนงนุชพัทยาเนาะ รถบัสก็เริ่มเข้ามาหลายแล้วครับตอนนี้เวลา สิบเอ็ดโมงสามสิบสามนาที โอ้หลายครับมื้อนี้ปีใหม่เนาะ เฮ้ย อ่านี่ก็ ฮะ อือ อืม อือ ขมวนขมวนครับ อันนี้ก็ น่าจะเป็นเมียนมานะฮะเนาะ เออ ม่วนครับเด็กน้อยเพิ่นนะ โอ้ ไดโนเสาร์เนาะ ไดโนเสาร์ โอ้ คนหลายครับ
สแกนตั๋วคนละใบฝั่งโน้นครับถือคนละใบนะครับ
โอ้ยรถนี่มันรถหยังคือใหญ่แท้ รถฮัมมี่คือรถหยังคือใหญ่แท้ สวนนงนุชนะฮะเนาะ สวนนงนุชสวนตะบองเพชรนะฮะ สวนตะบองเพชร มาจากไหนสมุทรสาครเหรอ สมุทรสาคร พี่น้องต่างชาติเนาะ เมื่อเช้านี้เห็นรถบัสอ่า ทะเบียนสมุทรสาคร คันหนึ่ง น่าจะมาจากสมุทรสาคร อืม ไก่โทรมาแล้ว ไก่ไล่มาว่ากำลังจะออกมาว่าซั่น สวนตะบองเพชร แคปตัส การ์เด้นวัน เขาอ่านแนวนี้อยู่ว่าสวนตะบองเพชร แคปตัส แคปตัสบ่ตะบองเพชร แคปตัส นะครับเนาะ โอ้งามอีหลีพี่น้องเอ้ย สวนตะบองเพชรงามครับ แท่งหน้าเขาข่อยซะล่ะ แชะ แชะ I love นงนุชพัทยา นะครับเนาะ <laughs> สวนนงนุชนะฮะต้นตะบองเพชรนี่น่าจะแพงนะฮะน่าจะมีราคาแพง มาจากไหนคะ สมุทรสาครเหรอ มาจากที่ไหน ที่ไหนนะ
มาจากศรีราชา
อ๋อศรีราชา <laughs> อ๋อนี่ลูกเหรอพูพูดจนพูดไทยได้เนาะ
เขาเรียนอยู่ที่นี่อ่ะ
อยู่ที่ไหนสมุทรสาครเนาะ
อ่ะไม่ใช่อยู่อยู่ที่ศิริชา
อ๋อทำงานที่ศรีราชาเกิดที่นี่เหรอ โอ้พูดไทยชัดเลย
นี่รองเท้ามีขายที่ไหนมีร้าน
รองเท้าไม่มีนะฮะ
ไม่มีร้านรองเท้า
ไหนรองขาดใช่ไหมผมมีรองเท้าเก่าเอาไหม แต่อยู่ที่รถเออมันอุ้มลูกด้วยเอาไหมล่ะ
เอาค่ะ
เอาไหม
เอาเอาค่ะ
อ่ามีมีใครเดี๋ยวจะเดี๋ยวมารอตรงนี้เดี๋ยวจะออกไปผมจะเอามาให้มา รอตรงนี้ก็ได้มา รองเท้าเก่าอาจจะมีว่ะ รองเท้าเขาขาดนะครับ อืมรองเท้ารองเท้า เดี๋ยวนะฮะ นี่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  เออพอดีรองเท้า อืม
Maybe they need them to make money.
นี่นี่ไงนี่ไง โอ้ลูกลูกลูกก็เรียนที่นี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้เขาพูดพม่าเป็นไหม
พูดได้
โอ้เก่งเก่งเก่งเลย นี่ไงรองเท้าเนี่ยรองเท้าต้องอ๋อ แต่ไม่รู้ว่ากี่บาทนะลงไปถามข้างบนนั่นน่ะนั่นนั่นนั่น
ต้องไปใจข้อมูลใช่ไหม
อ่าน่าจะใช่อ่านั่นนะ จ่ายจ่ายนี่ไงอ๋ออ๋อโอเคเนาะจ่ายเนาะ
ลองใส่ดูก่อนกลัวใส่ไม่ได้
อืมคู่เท่าไหร่ไม่รู้ โอ้ลูกลูกก็ลูกอยู่ปไหนแล้ว
เอ่อ
ฮะ
เอ่อเราปเอ่อปสองค่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่อนุบาลสอง
ปสาม โอ้เกิดที่นี่เลยใช่ไหมโอ้ยโชคดีนะนี่
อนุบาลสอง
สัญชาติไทยไม่ได้สัญชาติไทยไหม
สัญชาติพม่า
สัญชาติพม่าเชื้อชาติพม่า แต่ก็ได้ภาษาไทยเนาะ เดี๋ยวอีกหน่อยก็อ่านออกเขียนได้ อืมดี
เริ่มอ่านได้แล้ว
ฮะ
เริ่มอ่านได้แล้ว
เริ่มอ่านได้แล้ว โอ้เก่งเก่งดีนะได้เกิดที่ไทย โอเค เอ๊ะบัตรเข้าเนี่ยคนกี่บาท
เนี่ยเหรอ
อืม
สองร้อย
เด็กล่ะ
เฮ้ยฟรี
อ๋อ โอเคครับผม เดี๋ยวรอไกด์รอไกด์ออกมานะฮะ แค่นี้นะครับวันนี้วันที่หนึ่งมกราคมหกเจ็ดครับสวนนงนุชครับคนเยอะฮะ เจอพี่น้องพม่าด้วย พี่น้องชาวเมียนมาโอเคครับ